พอพูดจบโซเฟียก็ได้สลบไปทันที พอทาคูมิได้ตรวจสอบดูก็พบว่าโซเฟียนั้นได้รับบาดเจ็บที่ข้อมือข้างขวา ทาคูมิจึงใช้จังหวะนี้รักษาข้อมือให้กับโซเฟีย ซึ่งการรักษาก็เป็นไปอย่างยากลำบาก เพราะดูเหมือนว่าแผลของโซเฟียจะต่อต้านเวทรักษาของเขา แต่ถึงอย่างนั้นทาคูมิก็สามารถรักษาให้กับโซเฟียจนหายดี ในตอนนั้น skill ของทาคูมิก็ได้พัฒนาขึ้นไปอีกขั้น จากนั้นทาคูมิก็ได้พาโซเฟียไปนอนที่เตียง พร้อมกับที่ร่ายเวทถอนคำสาปให้กับเธอ หูที่เคยขาดก็ได้กลับมาเป็นปกติ รวมไปถึงอาการบาดเจ็บและคำสาปต่างๆของเธอด้วย มาเรียที่เห็นแบบนั้นก็ได้แต่ยืนอึ้ง จากนั้นทาคูมิก็ได้บอกให้มาเรียเฝ้าโซเฟียต่อ เพราะเขามีเรื่องที่ต้องทำอยู่ และหลังจากที่โซเฟียฟื้นขึ้นมา มาเรียก็ได้ถามถึงสภาพร่างกายของเธอ โซเฟียก็รู้สึกแปลกใจ ที่ในวันนี้ร่างกายของเธอรู้สึกเบาแปลกๆ อีกทั้งก็ยังไม่รู้สึกเจ็บปวดเหมือนที่ผ่านมา โซเฟียก็ถามทำไมเธอถึงมาอยู่ที่นี่ได้ มาเรียก็บอกว่าทาคูมิเป็นคนพาเธอมาที่นี่ โซเฟียที่ได้ยินชื่อของทาคูมิก็ตกใจ พร้อมกับที่บอกให้มาเรียรีบหนีไปจากที่นี่ เขาคนนั้นไม่ใช่คนดีอย่างที่พวกเราคิด แต่มาเรียกลับชื่นชมทาคูมิ เขาคนนั้นเป็นคนดีเอามากๆ เป็นคนที่ดีเหนือกว่าที่เธอจินตนาการเอาไว้มากเลยล่ะ จากนั้นมาเรียก็ได้นำกระจกออกมาให้กับโซเฟียได้ส่อง โซเฟียที่เห็นตัวเองก็ถึงกับอึ้ง ที่บาดแผลต่างๆตามร่างกายของเธอนั้นหายไปหมดแล้ว อีกทั้งพลังเวทของเธอก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้ว มาเรียก็บอกว่าทั้งหมดนี้เป็นฝีมือของทาคูมิ ในคืนนั้นโซเฟียก็ได้มาขอบคุณทาคูมิ และขอโทษที่เธอเข้าใจทาคูมิผิด ทาคูมิก็ไม่ได้ว่าอะไร มันเป็นความผิดของเขาเองที่ไม่ได้อธิบายให้กับโซเฟียทราบ ทาคูมิก็ได้อธิบายเรื่องทั้งหมดให้กับโซเฟียฟัง ที่ทาคูมิบอกว่ามาเรียโหดร้าย นั่นก็เป็นเพราะว่ามาเรียได้โยนสมุนไพรที่มีค่าของเขาทิ้ง ซึ่งมาเรียก็คิดว่าสมุนไพรพวกนั้นเป็นขยะ ส่วนเรื่องที่ทาคูมิเอามีดกรีดแขนของตัวเอง ก็เพราะเขาต้องการจะ up level ของเวทศักดิ์สิทธิ์ที่ใช้รักษาบาดแผล เพื่อที่จะเอาไปรักษาอาการบาดเจ็บให้กับโซเฟีย โซเฟียที่ได้ยินแบบนั้นก็ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องทำเพื่อเธอถึงขนาดนี้ ทาคูมิก็บอก ฉันก็บอกไปก่อนหน้านี้แล้วนี่ ว่าจากนี้ฉันจะเป็นคนดูแลเธอให้ดีเอง โซเฟียที่ได้ยินแบบนั้นก็ซาบซึ้งและตื้นตันใจเป็นอย่างมาก เธอก็ได้คุกเข่าลงพร้อมกับที่สาบานว่าหลังจากนี้เธอจะซื่อสัตย์กับทาคูมิตลอดชีวิต
約一年後のミルドガルド。